สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ โอ้ รถอาจารย์ไทยครับซื้อมาให้ก็ สตาร์ทไม่ติด
จะตัวหน้าต่อไหม ฮะ
สวยไหม
สวยอยู่แต่มันขี่ไม่ได้วะพี่
ฮะ หัวเทียนบดหรือเปล่าวะ
หัวเทียนใส่หัวเทียนเง่าไหม หัวเทียนมันต้องหัวเทียนหัวเทียนตัน
ฮะ ฮะ
มันรวมเลย
รวมอะไรก็ไม่ได้ใส่หัวเทียนเนาะ
ใช่
น้าบอยเนาะ ได้ใส่ไหม
หัวเทียนไม่ใช่มันเอาออกหรอ
เออเอาออก เอาหัวเทียนออก
หัวเทียนมันเง่าไงปกติมันจะเป็นหัวเทียนสั่น
ไปไหนบ้านอยู่ตรงไหนนี่
ไม่ก่อน
ไปเดี๋ยวพาไปดูบ้านจานสนหน่อย โอ้ที่ใบเลยเองที่ใบอ่ะ จานสนจะไปขอนแก่นแล้ว <coughs> ไป ตามไป วันนี้เอาเงินมาให้จานสนครับ พอดีผมไปหาจันไทยด้วย ก็เลย แวะบ้านจานสนเลยทางผ่าน
เนี่ย
โอ้ย บ้านสวยเลยวะ โอ้นี่ไม่ธรรมดาเลยนี่ เอาเลย รับเพื่อนเอา อืม
บ้านผมฟังขาหลังทางนู้น
ฮะ
บ้านผมหลังนู้น
แล้วนี้บ้านใครสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ้านน้า
บ้านนาบ่
ทางนู้นเขาให้เขาขายของ
ทางไหน
บ้านหลังนี้
บ่
บ้านเขาขายของมันไม่มีที่จอดรถ
เอ้าทำไมให้เขาขายของอ่ะ
ไม่มีคนอยู่ไหมผมเลิก
แล้วเองอยู่บ้านไหน
ผมอยู่นี่แหละ
อยู่นี่บ่ อืม
ผมเพิ่งเลิกกับเมียแล้วมาอยู่บ้านนี้
บ่ บ้านเกิดเลยบ่
ครับ
เตะแกมองไอ้นู้นย่างกับมุก
ฮะ
อันนี้หนูเสีย
พัด
เตะแกนะย่างกับมุกย่างกับเทิด
แผล
โอ้อันนั้นเสียแพ้ อันนี้ อันนี้คนละคน <laughs>
เตะเคยมองไอ้รถ
อันนี้อันนี้เสียตินอันนั้นเสียแพ้
เสียนะ
การเข้าบ้านเขาแล้ว ล้างหมดเลย
เสร็จไหม กลบแล้วบ่
จบแล้วครับ
กลบแล้ว
จบบางๆนี้
บ่
จบให้แต่เขาลงทำงานได้
อ๋อกบบางๆไว้ก่อน
ทำทำงาน
แล้วแมคโครได้เหยียบไหม
เหยียบยังไม่ได้แล้ว กลบแค่นี้
โอ้ กลบแล้วก็เอาบุ้งกีปัด พี่ก็นึกว่ากบแมคโครเดินเหยียบแล้ว
ไม่ไม่ มันสูงแล้วดินจะสไลด์ลงไปหาที่เราทำงาน
อ๋อมันทำยากใช่ไหม
ทีนี้เราต้องย้ายไมโครเข้าไปอีก
อืม หมาก็แมคโครโซร้อยก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่นั่นแหละอยู่จนเสร็จ
ก็รออยู่จนเสร็จแหละ
โอ้ไมโครอยู่ตรงนั้น
เออ
นึกว่าแต่ย้ายไมโครเข้าบ้านแล้วอย่างงี้
เอาเข้าคันเดียว เข้าร้อยยี่
โอ้เอาแต่คันเล็กเข้า
อืม
พรุ่งนี้เราน้อยได้ล้างรถอีกแล้วดิ
กันไหน
ล้างคันไหนยังไม่ได้เสร็จเลย
คันเล็กกันเนาะ
ไปล้างแล้ว
ล้างแล้วเหรอ
ล้างไก่เรา
ให้มันช่วยกันล้างวันนี้แล้ว แดง เขาขุด ข้างหน้าเราบ่
เป็นหน้าที่ทำที่ทำนะ
เออ
คิดแล้ว
ขุดแบบไหนวะแล้วน้ำไปทางไหน
น้ำลงสระ
ฮะ
น้ำลงสระ
เปิดลงสระเลยนะ อู้
พอดีแหละทนนิดๆแล้วสว่างท่อเล็กเลย
อ๋อให้มันไหลปิ่มๆลงไปนะ อืม อ๋อกั้นไว้แล้วก็เปิดน้ำลงสระ อืม พอดีเลย ปิ่ม ไปวันไหนนี่
ไปวันจันทร์ครับ
วันจันทร์
ครับ
ไปรถไหน
เท่าแก่ก็มารับ
มารับอยู่นี่เลย
ครับ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว
ไปหา
อยู่นู่นไปเอาเมียคนเก่นได้เองอ่ะ
ไปหา
เมียลาวเมียลาว
ไปหาสาวขอนแก่นอีกแล้วเลย
สาว สาวลาว
เกียรติอยู่บ้าน
ฮะ
เกียรติอยู่บ้าน
<coughs> ไปกี่เดือน
เขาบ้านสองเดือน
สองเดือนบ่
ครับ
ว้า เจ๋วเลย
สองเดือนมันเกือบเกี่ยวข้าวพอดีเลย
พอดีแหละกลับมาเกี่ยวข้าวแล้วไปเสียเปรโตเลย
เออ
อืม ไม่ได้หยุดเลย
หยุดงานวางท่อในหมู่บ้านนี่
วางท่อในหมู่บ้าน
เหมือนที่พี่เคยรับทำนี่
หืม
จักร่องมาแล้วก็ เทอะไรนะไอ้
จ้าซนมีพี่น้องกี่คน
สองคน
ไปไหน
คนหนึ่งอยู่เมืองนอก
โอ้อยู่เมืองนอกเลย อยู่ที่ไหน
อยู่
เกาหลี
โกโลโกโลเกียอะไรนี่แหละ
สโลวาเกีย
สโลวาเกีย
อู้ ทำอะไร
ไปนวด
อินเดียบ่
ไม่สโลวาเกีย
อืม
ตะลุเมื่อกี้ไม่เป็นอะไรมีแขกบ่ ไออินเดียบ่
ฝรั่งอะไร
ไออะไรนะ
เฮ้ยไม่ใช่สโลวาเกียหรอก ไม่ใช่
อินเดีย
อะไรสโล
ไปสวีเดนบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่สโลวาเกียนี่แหละ
บ่
ครับ
ไปนานแล้วบ่
ไม่ใช่พวกแขกพวกอะไรเงี้ยวะมันแขกวะ
นาน ไปสองครั้งแล้ว กลับมาสงกรานต์เลยมั้ง
อืม เอา เองมีเบิกสองพันเนาะ
ครับ
แล้วพี่ค้างอะไรเนี่ยเก่าใช่ไหม
ครับ
ไอเดือนนั้นน่ะดูดิ ดูเอา
เหลืออยู่เอานะ <laughs>
อะไรดู
ผมเบิกสองพันสี่เลยพี่
ฮะ
ผมเบิกสองพันสี่
เบิกตอนไหนอีกสี่ร้อยวะ
สี่ร้อยตอนเราไปคนเหล็กไง
ใช่ไหม
ครับ
เออพี่ไม่ได้จด เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ก็จะเหลือหนึ่งหมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งพันสี่ร้อย
หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเออพี่ไม่ได้จด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย
ดีนะมัน เบิกตอนไหนวะ
ตอนที่มาคนเหล็กตอนกลางคืนไก่ทงไงผมเบิกพันหนึ่งพี่ว่ามี เอาห้าร้อยได้ไหมน่ะแล้วพี่รวมมาพี่มีสี่ร้อยวะ
เออ อ๋อวันคนเหล็กวันนั้นนะกลางคืนนะนะ นี่เห็นไหม บอยถือให้ก่อน ตังให้จานสนก่อน ว่าจะโอนให้จานสนก็ ไม่มี อะไรนะ
ไม่มี เอทีเอ็มบ่
โอนบัญชีวะ
ไม่มีบัญชี
ชีมีก็มีอยู่กับเมียนะ
อยู่กับเมีย ก็โอนมาให้เมียเลยไปไหน
<laughs>
โอ้ไทยเมียก็หมดไปแล้ว
หกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเนาะ
ครับ
อ่ะส่วนหนึ่งหมื่นห้าเลย ได้ลูกยัง
ลูกสามนะ
ลูกสามเรียกไปอยู่ไหนอ่ะ
ผมเมีย
อยู่กับเมียเลย เมียอยู่บ้านอะไร
บ้านเดียวกัน
ละ ลูกสามแล้วก็ยังเลิกกันนะ
ครับ
ลูก
หนักที่หนักใจกับแม่ใหญ่
ลูกโตแค่ไหนแล้ว
คนหนึ่งมมหนึ่ง
คนโตใช่ไหม
ครับคนที่สองปห้า
อ๋อ
คนที่สามป คนที่สามปสาม
แล้วได้ได้ดูลูก ได้ส่งให้ไหม
ส่งครับ ผมอยู่กับเสียเร็วส่งให้เดือนละหมื่น
บอก เอ็งอยู่นู่นเองไม่ได้ไปหาเมียเลย
ไม่ ไปวันหนึ่งตอนไป ตอนอยู่กับเสียเพรไปหาลูกเอาโทรศัพท์ให้ลูก
อ๋อ ลูกสามคนเลยยังเลิกกันเอา
โอ้มันไม่เกี่ยวแล้วพี่
หาครอบครัว
คนเรามันอยู่มัน
วันนั้นผมไปขับรถกระสุน นี้ ผมกลับบ้าน ผม ตื่นมากินข้าวผมนอนดูอยู่ที่ไม่มียายเขาเดินผ่านว่า มีลูกเขยก็ไม่ทำอะไร ฝนตกเนาะแค่วันเดียว
อืม เออ
ผมกินข้าวเสร็จผมก็ ไปตัดหญ้าให้วัว วันที่สองผมจะไปทำงานแต่ศูนย์ว่ายังทำไม่ได้ผมก็จะไป เหมือนเดิมกินข้าวเสร็จ ไม่เขาก็พูดอีก
เออ
ผมก็ตัดสินใจ พาแกออกไปบ้าน
โอ้ยกลับบ้านเลย
เขาโทรตามผมไม่ไป
โอ้ โอ้ ใจเด็ด ทำไมไม่พาลูกพาเมียมา
มีตอนอยู่กับเสียแฟนมันก็ไปหาผมเหมือนกัน
อ๋อ
ช่วงหลังๆเนี่ยยังว่าไม่มาจริงไม่ไปหรอก
อืม
กัดฟันเดินออกมาเลยไม่ได้เพราะอะไรกัน
เออ ไม่ได้โทรอะไรกันเลย
ครับแม่ยายพูดมาก
อืม
พามาอยู่นี่เขาก็ให้มา
สุดยอดเลย ใจใจมีใจ แต่ยังดูแลลูกดูแลอยู่
ดูแล
ยังส่งเสียลูกอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยว
เยอะให้เยอะมีน้อยให้น้อย
อืม
นี่ก็จะให้อยู่ก่อนจะไปก็หา พรุ่งนี้
คนจะไปก็ไปหา ลูกผู้หญิงชาย
หญิงสองชายหนึ่ง
หญิงสองชายหนึ่งโอ้ เหมือนพี่เลย เหมือนกันเหมือนกัน คนเล็กอายุเท่าไหร่
เลขปสาม
ปสามแล้ว
ยาก
ครับ ไปวันจันทร์บ่
ครับวันจันทร์ครับ
ไป ไปอยู่ขอนแก่นแล้วอาจารย์สน ทำงาน อึบ ต่างคนต่าง หางานทำนะครับเพราะว่าหน้าฝนแล้ว
ว่าแต่ใครหรอพี่เอ้ย
อืมนี่ก็ ดีแล้วที่ได้อาจารย์สนไปช่วยงานจนเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยก็ได้งานไปต่อพอดีเลย ขอนแก่นไปขับซานี่เอ้ยขับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี หนึ่งสามห้าครับวางท่อ เห็นว่าไปสองเดือนก็พอดีแหละได้มาเกี่ยวข้าวพอดี ครับ อาชีพขับแมคโครเนี่ยมันไม่ตกงานเด้
ตกล็อกพี่
สมมติว่าเท่าแก่นี้หมดเนาะ
ครับ
บางเท่าแก่อื่นเขามีงานเขาก็ รู้ว่า เอออันนี้ว่างเขาก็เรียกไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ อยู่ที่เราว่าจะขยันหรือไม่ขยันหรือที่เราจะไปไหมไกลบ้านจะไปไหม เนาะ บางคนก็เลือกอยู่ใกล้บ้านไกลบ้านไม่ไปก็อยู่บ้านก็ไม่มีงานทำแล้วเหมือนเดิมครับ ก็ต้องสู้ครับ
อยู่บ้านก็จอดแล้ว
อ่าต้องดิ้นรนต้องสู้ ก็จะไปเอาซูเปอร์เกตที่ร้านช่างเจต่อ เจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับผม